เหรียญนี้เป็นเหรียญที่2นะครับที่นำมาให้บรรดาเพื่อนๆได้รับชมกัน เป็นเหรียญกระจัง เหรียญที่2หรือเราเรียกในปัจจุบันนี้ เป็นเหรียญเจ้าสัว เป็นเหรียญที่2นะครับซึ่ง สร้างและ ปลุกเสกโดยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนั่นเองซึ่ง เป็นที่ทราบกันดีว่าหลวงปู่บุญท่านเป็นพระ เถระหรือพระเกจิผู้มี พุทธาคม ที่สูง ในการ ทำการ ฝึกหรือว่าทำการทดสอบนะครับ ในการ ใส่กบ ท่านก็สามารถที่จะ ใช้พลังจิตของท่าน ให้กบวิ่งไปหน้าวิ่งกลับหลังได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประวัติใน10 องค์นะครับที่มีพุทธคมที่สูงหนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาดูโดยธรรมชาติของเหรียญนะครับ ที่มีอายุนะครับพื้นผิว ของเหรียญถ้าคนที่ดูเป็นเราก็จะดูออกว่าพื้นผิวของเหรียญเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่อยากจะ ให้บรรดาเพื่อนๆได้ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือใบกระจังจะต้องเป็นใบที่ผิวนะครับ ให้สังเกตดู ใบกระจังให้สังเกตดู ฐานบัวนะครับ ก็จะเป็นฐานบัวที่ผิวนั่นก็เป็นส่วนที่อยากจะ ให้บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามา ชมกันก็คือ1เราจะต้องดูความเก่าของโลหะนะครับ2เราจะต้องดูที่ศิลปะของ เหรียญนะครับว่ามีใบของใบกระจังผิวไหมนะครับถือว่า ฐานบัวผิวไหมนะครับเราก็จะมาดู แล้ว3ก็ดูที่ โลหะนะครับ โลหะว่าเป็นโลหะที่ถึงยุคไหมนะครับนั่นก็เป็นส่วนที่ อยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับส่วนตำหนิต่างๆอาจจะเกิด เฉพาะเป็นบางเหรียญนะครับอาจจะเกิดเฉพาะเป็นบางเหรียญหรือเกิดในช่วงระยะหลังๆในการ ทำเหรียญนะครับเนื่องจากว่า อาจจะมีการชำรุดเกิดขึ้นในภายหลังนะครับอย่าถือเป็นสาระนะครับสิ่งที่เราถือเป็นสาระก็คือ โลหะนะครับ ความเก่าแล้วก็พุทธศิลป์ของ องค์พระนั่นเองนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ถือโอกาส นำมาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นเหรียญที่2นะครับ